สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ สู่ช่องปาต้นกับพี่เปานั่นเอง เย้นะครับ วันนี้อัปปาต้นมาบอกว่านะครับ เจอระดับรุ่นเหลนรุ่นหลานนะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ เด็กๆ เราจะมาเล่นอะไรครับสเก็ตบอร์ด หนูชื่ออะไรครับอะไร
ฟองเบียร์ค่ะ
น้องฟองเบียร์นะครับอ่า
น้องฟองเบียร์
อ่าหนูชื่ออะไรคะ
พ่อไต
น้องพอใจนะครับ หนุ่มน้อยนะครับลูก
น้องก้าว
น้องก้าวนะครับ วันนี้เราจะมาดูนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ ระดับเซียนเลยละกันเนาะเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวเอาสเก็ตบอร์ดของแต่ละคนมาโชว์กันหน่อยแล้วนะครับ อ่าของน้องฟองเบียร์นะครับผม แล้วมาดูดินี่น้องฟองเบียร์มาโชว์กันแล้ว ให้ทุกคนดูว่าน้องฟองเบียร์นี่ฝึกเล่นมานานยังครับ
มาแล้วค่ะ
ค่ะมานี่มามาให้มาให้ลุงต้นสัมภาษณ์มาให้ลุงต้นสัมภาษณ์น้องฟองเบียร์ฝึกเล่นมานานหรือยังครับ
มาแล้วค่ะ
เล่นได้กี่ปีกี่กี่เดือนแล้วครับ
ตอนที่หนูไปเล่นตรงนู้นหนูเล่นยังไม่เก่งแต่ตอนนี้
อ๋อตอนนี้เก่งยังเยี่ยมเลยนะครับ นี่คืออุปกรณ์ของน้องฟองเบียร์นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูรีลาการสเก็ตนะครับ การเขาเรียกว่าอะไรลูกสไลด์
สไลเดอร์
การสไลเดอร์ให้ดูนะครับผมโอเค ต่อไปของน้องก้าวนะครับ ไหนของน้องก้าวตัวไหนลูกมาดูหน่อยครับ โอ้รูปทรงของแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับผมดู อ่าน้องก้าวครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ น้องก้าวนี่เล่นมานานยังครับ
เล่นมานาน
เราแล้วถือว่าเซียนหรือยังครับ ถือว่าสไลด์อะไรได้บ้างละ
สไลด์ตอนหนูมาเด็กๆ
โอ้เก่งมากเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวลุงต้นขอถ่ายทำนิดนึงเนาะโอเคอ่ามาถึงน้องเล็กคนสุดท้องเลย
นี่
ใครเอ่
ฟ้าได
ย น้องพอใจของน้องพอใจสวยไหม อันนี้เลือกลายเองใช่ไหมคะ น้องพอใจก็จะเป็น เป็นรุ่นน้องเนาะแล้วก็จะมาฝึกเล่นกับน้องฟองเบียร์เนาะก็เรียกได้ว่าตอนนี้ทุกคนเก่งมากเลยนะครับ จริง ๆ แล้วลุงต้นก็เล่นไม่เป็น ลุงต้นก็ขอฝึกด้วยแล้วกันเนาะอ่ะมาโชว์ลีลากันก่อนเลยนะฮะว่าวันนี้น้องฟองเบียร์น้องกล้าวแล้วก็น้องพอใจนะครับเขาสเก็ตบอร์ดให้เรายังไงครับ ไปดูกันเล
ไปดูกันเลย
ยอ่ะเอาตั้งลงลูกเอาตั้งลงเลยอ่ะโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวลุงต้นจะถ่ายทำอ่ะ โอเค เริ่มต้นที่น้องฟองเบียร์กันเลย ไปเลยนะครับ ไปเลยครับผม โอ้โหโอ้โห ไม่ธรรมดาฮะไม่ธรรมดาเลยครับดูครับผม โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยนะครับ อ่าโอเค คราวนี้น้องฟองเบียร์ทำกลับมาครับ เอาไปเรื่อยเลยเดี๋ยวลุงต้นถ่ายครับไปเรื่อยเลยไปเรื่อยเลย สุดยอดมากก็เรียกได้ว่าเก่งจริง ๆ นะครับผมเก่งมาก อ่ะคราวนี้น้องก้าวโชว์บ้าง น้องก้าวโชว์บ้างนะครับ ไปเลย โอ้โห น้องก้าวมียกสไลด์ด้วยนะครับ ไม่ธรรมดาเลยไม่ธรรมดาจริงครับ โอ้โหโอ้โห ก็เรียกได้ว่าเล่นเสียวกันเลยโอ้โห โอ้มีกระโดดพลิกด้วย เยี่ยมเลยเอามาอีกทีครับ มาอีกทีมาอีกที โอ้โหโอ้โหโอ้โห สุดยอดเลยครับสุดยอดน้องก้าวเก่งมากจริงๆครับเรียกได้ว่าเป็นอาจารย์ของลุงต้นได้เลยนะเนี่ย สงสัยลุงต้นต้องมีสเก็ตบอร์ดเป็นของตัวเองแล้วมั้ง อ่ะคราวนี้ น้องพอใจเอามาดูน้องเล็กครับน้องเล็กอ่ะเป็นไงน้องพอใจขึ้นเลยลูกหนึ่งสองสามอ่ะแล้วเลยขึ้นเลย เร็ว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 ทำได้ไหมคะโอเคถ้าทำไม่ได้ก็ดูดูพี่ก้าวแล้วก็ดู พี่ฟองเบียร์ก่อนเนาะ นะโอเคทุกคนขึ้นพร้อมกันเลยเอาเลยลุงต้นถ่ายทำอีกทีนึง แล้วแล้ว โอ้โห สุดยอดมากจริงๆนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับเขาเรียกได้ว่าพลิ้วมากเลยนะฮะ จริงๆนะ กีฬานี่มันกีฬายอดฮิตเนาะ แล้วน้องฟองเบียร์นี่ฝึกเล่นมานี่ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนครับ คนไหนชวนเล่นครับตั้งแต่ทีแรกเลย
แม่กับหนู
คุณแม่ใช่ไหมครับคุณแม่เล่นเก่งไหมคะ
เก่งเก่ง
โอ้คุณแม่ก็เล่นเก่งเหมือนกันเลยเหรอครับ เหรอแล้วคราวนี้น้องฟองเบียร์ก็เลยอยากได้สเก็ตบอร์ดใช่ไหมคุณแม่ก็เลยซื้อให้หนูใช่ไหมครับลูก แล้วหนูก็ฝึกเล่นมาตลอดเลยใช่ไหมครับโอ้เยี่ยมเก่งมากก็น้องก้าวแล้วลูก น้องก้าวใครซื้อสเก็ตบอร์ดให้หนูครับ ใครซื้อให้ครับ
พ่อ
คุณพ่อซื้อให้แล้วคุณพ่อเล่นกับหนูไหมครับ เล่นด้วยนะครับนี่น้องพอใจของเรานี่ก็ก็เรียกได้ว่าอยากเป็นคนหนึ่งที่เล่นสเก็ตบอร์ดได้เหมือนกันใช่ไหมคะ โอ้เก่งมากลุงต้นขอเป็นกำลังใจให้นะโอเคเดี๋ยวถ่ายทำอีกทีขอให้ทุกคนขึ้นสเก็ตบอร์ดของตัวเองนะก็เดี๋ยวสไลด์กลับกันเลยนะครับอ้าวโชว์กลับมาเลย เย้ ผิวมากครับผิวมากครับผิวมากครับฟู้โอ้โห ทั้งเก่งทั้งสวยทั้งน่ารักเลยนะอ่ะสวัสดีก่อนหนูชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อฟองเบียร์ค่ะ
หนูเป็นเด็กที่ไหนคะ
เด็ก
ขอนแก่นไหม
ขอนแก่น
อุ้ยเด็กขอนแก่นหน้าตาดีขนาดนี้นะครับบอกเลยบอกเลยนะครับอนาคตไกลเลยอ่าน้องพอใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงต้นให้กำลังใจหนูนะให้หนูเล่นสเก็ตบอร์ดเก่งๆนะครับ ดีไหมโอเคสู้สองนิ้วแล้ว ชู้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 อ่าพี่ก้าวด้วยพี่ก้าว อ่ะพี่ก้าวเป็นพี่ก้าวเป็นเด็กขอนแก่นไหมครับโอ้เยี่ยมเลยน่ารักทุกคนเลยนะครับโอเค เอาเป็นว่านะครับวันนี้ วันนี้ก็เรียกว่าลุงต้นให้กำลังใจเด็กๆเนาะแล้วก็ลุงต้นก็จะอยากมีสเก็ตบอร์ดเป็นของตัวเองเหมือนกันนะครับแต่ก็ยัง ลองขึ้นดูก่อนนะครับ หลานๆบอกว่าให้เหยียบตรงตะปูตรงนี้นะฮะ ตอนขึ้นเนี่ยนี่น้องพอใจเก่งแล้วนะเนี่ยเริ่มละเริ่มที่จะทรงตัวได้แล้วนะฮะก็เรียกว่าเริ่มที่จะมั่นใจตัวเองแล้วครับดูครับ โอ้เยี่ยมยอดเลย เยี่ยม bye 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 เลยครับเด็กๆครับกิจกรรมวันนี้นะโอเค bye bye ฝากติดตามฝากกด subscribe นะครับช่องป้าต้นกับพี่เปาด้วยนะครับ bye bye มีความสุขมากครับ